จังหวัดหนองคาย ยกระดับการปลูกเมล่อนแบบไฮบริดดินแม่น้ำโขง เกษตรกรผู้ปลูกเมล่อนหลากหลายสายพันธุ์ในตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ใช้ประสบการณ์ที่ปลูกเมล่อนมากว่า ห้า ปี ยกระดับการปลูกเมล่อนจากปลูกบนดินธรรมดา เป็นแบบไฮบริดดินแม่น้ำโขง ให้กับเมล่อนแสงพศินหยกขาวหนองคาย เมล่อนเอกลักษณ์ของฟาร์มและของจังหวัดหนองคาย พร้อมให้ชิมได้ในต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ แสงพศินเมล่อนฟาร์ม ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ถือเป็นฟาร์มเมล่อนที่มีขนาดใหญ่ และปลูกเมล่อนเป็นฟาร์มแรกๆในจังหวัดหนองคาย ที่มีประสบการณ์ในการปลูกเมล่อนหลากหลายสายพันธุ์ มาเป็นระยะเวลากว่า ห้า ปี และเป็นฟาร์มเมล่อนที่ได้มีการพัฒนาการปลูก สายพันธุ์เมล่อนที่เหมาะสมกับการปลูกในจังหวัดหนองคาย และยังได้พัฒนาเมล่อนสายพันธุ์หยกขาว ที่ปลูกโดยใช้ดินแม่น้ำโขง ให้เป็นเอกลักษณ์ของฟาร์ม และเอกลักษณ์ของเมล่อนของจังหวัดหนองคาย โดยใช้ชื่อ แสงพศินหยกขาวหนองคาย ที่มีเนื้อแน่น เมื่อเคี้ยวในปากแล้วจะมีกลิ่นหอม มีรสชาติหวาน แต่ไม่หวานจัดเกินไป หากตัดใหม่ๆเนื้อจะกรอบ แต่หากตัดแล้วปล่อยไว้อีก สองถึงสาม วัน เนื้อจะนุ่มและมีความหวานเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับเมลอนดั้งเดิมของญี่ปุ่นแล้ว ถือว่าใกล้เคียงกันมาก โดยเฉพาะในเรื่องของความหอม ซึ่งสายพันธุ์หยกขาวเนื้อจะมีสองสีคือ สีเขียวและสีส้ม ลายด้านนอกมีลักษณะเหมือนกันทุกอย่าง แม้ผลจะดูมีขนาดเล็ก แต่เนื้อจะแน่นกว่าหลายสายพันธุ์ น้ำหนักไม่ต่ำกว่า สอง กิโลกรัม ซึ่งน้ำหนักโดยเฉลี่ย สอง กิโลกรัมขึ้นไป น้ำหนักปกติมาตรฐานจะอยู่ที่ สอง กิโลกรัม ล่าสุดนายนาวินลิ้มมณีประเสริฐ เจ้าของแสงพศินเมล่อนฟาร์ม ได้มีการยกระดับจากการปลูกเมล่อนลงพื้นดิน มาปลูกแบบไฮบริดดินแม่น้ำโขง โดยจะนำดินแม่น้ำโขงมาคลุกเคล้ากับส่วนผสมที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ และสารอาหารของเมล่อน ที่มีการคำนวณพอดีกับการปลูกเมล่อน ตั้งแต่ต้นกล้าจนถึงเก็บผลผลิต ซึ่งการปลูกแบบไฮบริดดินแม่น้ำโขงนี้ มีข้อดีสามารถลดต้นทุนในเรื่องโรงเรือน ที่สามารถใช้ได้นานหลายปีจนกว่าจะพัง แต่หากปลูกบนดินจะใช้ปลูกได้อย่างมากไม่เกินสี่ปี ก็ไม่สามารถปลูกได้อีก เพราะจะมีปัญหาในเรื่องของโรคต่างๆ และยังลดค่าปุ๋ยอินทรีย์และสารอาหารที่ใช้ปลูกเมลอน ที่ไม่ต้องสิ้นเปลืองเกินความต้องการของเมลอนที่ปลูก
ดินน้ำโขงหนองคายตอนนี้ ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็คือรอทำหวานแล้วครับ ช่วงระยะเวลาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด วันแล้วครับผม
ครับผม เห็นบอกว่าในส่วนของดินหนองคายมีผลกับรสชาติของเมลอนตรงนี้ด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม เพราะว่าหนึ่งลักษณะของเนื้อดินของเขาดีอยู่แล้วนะครับดินแม่น้ำโขงนี่ก็คือเป็นดินตะกอนนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ สามารถที่จะตอบการตอบการเจริญเติบโตของพืชได้ดีครับผมแล้วก็
ครับผม
เป็นดินที่ค่อนข้างร่วนซุย
ครับ
ตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ผลผลิตก็ค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์
ครับผม
เพราะว่าหนึ่งนะครับ ขนาดเราเปลี่ยนระบบในเรื่องของการปลูกมาจากระบบเขาเรียกว่าสายดินนั่นคือใช้ผ้าคลุม
ครับผม
แล้วเรามาทำระบบไฮบริดนี่ก็คือใส่ถุง
ครับผม
นะครับใส่ถุงที่จะปลูกเป็นต้นเป็นต้นเป็นลักษณะนี้
ครับ ครับผม
ลักษณะของต้นและก็ผลยังยังยังให้ความเจริญเติบโต มีมีค่อนข้างมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม
ครับที่ว่าระบบไฮ
นะครับ
ไฮบริดนี่คือมัน มันต่างจากระบบยังไงครับ
แยกดิน ก็คือเราเราปลูกจากจากถ้าเป็น ระบบสายดินนี่ก็คือใช้ดินตรงนี้คลุมผ้าปลูกเลย
ครับผม ครับผม
นะครับไฮบริดนี่คือการแยกดิน
ครับ
แยกส่วนของดินครับผมครับผมนี่คืออีกระบบนึง
อืม ดินที่เรามาก็คือเน้นดินน้ำโขงเหมือนกัน
ครับผมดินที่ใส่ในในในกระสอบนี้ก็คือเป็นดินแม่น้ำโขงเหมือนกันครับ
อืม ครับผม
ครับผลผลิตมันก็คืออ่าค่อนข้างที่อยู่ที่ประมาณสองโล
โดยเฉลี่ยเลยใช่ไหมครับตรงนี้
ครับผมโดยเฉลี่ยครับผมที่ที่ยกยกดูนี่นะฮะ
ครับ ครับ ผู้ที่อยากจะทาน
ครับ
ตรงเนี้ย ดินที่ว่าหยกขาวแสงประสินหยกขาวของเราจากดินหนองคายจะต้องติดต่อยังไงยังไงแล้วตอนไหนจะเริ่มขายได้ในส่วนเนี้ยล่าสุด
ครับ ผลผลิตนี่ก็คือผมจะเริ่มได้ตัดก็คือบางลูกเนาะครับผม
ครับ ครับผม
ก็ตั้งแต่จะมีตั้งแต่วันที่ห้าธันวาไปเลย
ครับผม
ครับผมแต่ผลผลิตผมจะไม่เน้นที่จะตัด ตัดในเรื่องของว่าตัดทั้งหมดพร้อมกันผมจะเน้นอยู่ที่ว่าอ่ามันแก่จัดๆแล้วเราถึงตัดมันถึงได้คุณภาพแล้วก็ได้รสชาติที่ดี
ครับผม ครับ อืม
ในส่วนหนึ่งมันก็อ่า คือการติดดอกของมันก็คือมีระยะห่าง
ครับผม
ไม่ใช่วันเดียวติดเสร็จอย่างนี้ก็คือ
อืมแต่ว่ามันก็ยังสามารถทยอยตัดไปเรื่อย
ครับผม ทยอยตัดไปเรื่อยๆครับผม
อย่างเริ่มต้นสมมุติว่าเราตัดลูกแรกนี่ ลูกสุดท้ายคาดว่าจะใช้เวลาห่างจากลูกแรกนานไหม ถ้าถ้าเรามองแบบตัดตามตามที่เราติดดอก
อ่าผมว่า ครับตามอายุเนาะครับไม่น่าเกินวันที่สิบ
ครับผม
สิบห้า
ก็แสดงว่าประมาณสิบวันเอง
ครับผมสิบห้าของเดือนธันวาครับผม
เพราะว่าตัดวันที่ห้า
ใช่ครับเต็มที่สิบวันครับผมครับผมนี่คือ
เริ่มตัด อืม
ลักษณะที่ปล่อยให้เขาแก่แล้วถึงตัด
ครับ
ตัดตัดตัดทยอยตัดครับผม
ครับ ถือว่าเป็นการยกระดับการปลูกครับ จากพืชที่ปลูกบนดินธรรมดาแล้วมา มายกระดับเป็นลักษณะอะไรนะครับ
อ่าการยกระดับตรงนี้มันมันมันที่ตอนนี้ก็คือก่อนหน้านี้ผมทำมาเนาะ
ครับ
ก่อนที่จะมาทำระบบสายดินใช้ผ้าคลุม
ครับผม
ผมปลูกระบบนี้มาก่อนได้ศึกษาทำระบบนี้มาก่อน
อืม ครับผม
แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ผลผลิต ก่อนหน้านี้ผมก็ยังไม่เก่ง
ครับผม
นะครับพูดว่าอย่างนั้นแล้วเรามาทำอ่าเป็นระบบไฮบริดตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ มีความเหมาะสมก็คือการให้ปุ๋ยหมัก หรือเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะต้องให้พอดีกับต้น
ครับ
ขนาดและความเหมาะสมมันถึงจะ มันจะถึงให้ลูกให้ให้ต้นได้ได้พอดี
ครับ
แล้วผมก็เลยหยุดแล้วก็มาทำระบบสายดินแล้วก็มีความเข้าใจการให้ปุ๋ยให้อะไร
ครับ
อ่าพอตอนหลังก็มาเจอปัญหาว่าดินมีเชื้อบางอย่างที่ทำให้เมลอนเนี่ยไม่สวยแล้วก็บางต้นต้องตาย
ครับ
ผมก็เลยต้องหันเอามาใช้ดินใหม่ตลอดปรับ
อืม
ก็คือเราปลูกเสร็จครั้งนี้ก็คือเอาดินออกไปทำความสะอาดก็คือทิ้งไว้เป็นเดือนแล้วก็ดินใหม่เข้ามาได้เลย ต้นครับผม
หมายความว่าในพื้นที่โรงโรงเรือนเก่านี่ก็คือปลูกได้แค่แค่เป็นสถานที่เฉยๆแต่ว่าดินจริงๆคือดินใหม่ที่เราเข้ามา
ใช่ครับดินใหม่ครับผมต้องเอาเอาดินใหม่เข้ามาครับผม
อืม ครับผม ข้อดี ของดินตรงนี้ หลายๆคนมองว่าเป็นดินน้ำโขงแล้วก็ เราสามารถควบคุมเรื่องอาหารได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมปลูกระบบนี้เราสามารถควบคุมอาหารได้แล้วก็ อ่ามันต้องขึ้นอยู่กับคนที่ปลูกด้วยครับว่า อ่าหนึ่งต้นนี้เขาจะกิน มูลสัตว์หรือว่าสิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ย
ครับ
จำนวนเท่าไหร่ ครับผมในการผสมดินแต่ละครั้ง
อืม แสดงว่าเราสามารถควบคุมต้นทุนในการผลิตเราได้ ถ้าถ้าทำตรงนี้
ได้ครับผมตรงนี้ได้ครับผมแล้วก็ดูจากการที่ผมปลูกมานี่มันก็ค่อนข้างที่จะถือว่าได้ผลดีนะครับผม
ครับผม
ไม่หลุดกิโลอ่าขนาดของอยู่ประมาณโลแปดถึงสองโลสองเลยนะครับผม
ครับ ครับ
แต่ระบบสายดินนี่ต้องสองโลสองขึ้นถึงสองโลเจ็ดถึงสองโลห้าประมาณนี้ครับ
อืม อืม ก็ถือว่าไม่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 แตกต่างกันมาก
ไม่ไม่แตกต่างกันมากครับผมไม่แตกต่างกันมากแต่ก็ขึ้นต้องขึ้นอยู่กับความถนัดของคนที่ทำด้วย
ครับผม
ครับผมแล้วก็เข้าใจว่าเออ เมลอนนี่ทานอาหารประเภทไหนกินกินปุ๋ยประเภทไหน
ครับ
ครับผม
ผู้ที่สนใจเมลอนคุณภาพดีที่จะยกให้เป็นเอกลักษณ์ของฟาร์มและของจังหวัดหนองคาย หรือต้องการสอบถามข้อมูล รายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า หก ห้า หรือทาง เฟซบุ๊ก แสงพศินเมลอนฟาร์ม ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน